โอ้โห สัตหีบฝนตกอีกแล้วครับพี่น้อง ดูฮะ เนี่ย ฝนเริ่มแรงมากๆเลยดูฮะดูคลองน้ำในคลองฮะ อืม ผักของเราก็นี่แหละฮะ เป็นพุ่มอยู่เนี่ย สวยงามเลย ได้ฝนเนี่ย ปีนี้เขาบอกฝนจะดีสงสัยจะจริงฮะ แต่น่าเสียดายว่าเรามาเจอพิษ โควิดซะก่อนนะ เลยทำให้ ทำอะไรก็ลำบาก
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ต้นไม้นี่เขียวชอุ่มเลยฮะ ได้ฝนตลอดเนี่ยโอ้โห ตกอีกแล้วเห็นไหมสวนผัก สวนดอกกระเจียวนะ โอ้โหงามจริงๆเลย กระเจี๊ยบก็สดชื่นฮะ กระเจี๊ยบเขียวใหญ่ๆพันธุ์เกษตรเนี่ย ฝักใหญ่มากนะฮะนะ พริก อันนี้ไม่เผ็ดนะพันธุ์นี้ไม่เผ็ดแต่สวนเทพมิตรเนี่ย แต่ว่ากินเหมือนเป็นลูกโดดเนี่ยสบายๆแล้วฮะ เนี่ย แต่ดกฮะดกดกจริงๆเลย ดูกล้วยเทพมิตรก็กำลังงามฮะนะ ดูใบเขียว เข้มมากๆเลย หนาเม็ดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วฮะนะเริ่มหนักเรื่อยๆ โอ้โห ก็ถือว่าดีฮะไม่มีลมด้วยไม่มีลมมีแต่ฝน ดีมากๆเลย เอาครับก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันนะฮะ ที่สัตหีบของเราฝนตกครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ